สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่อง ยอดวิวเด้อพี่น้อง ยอดวิวกับคอนเทนต์ คนที่เข้ามาใหม่ รุ่นน้องที่เข้ามาใหม่บ่ทันได้ผ่านดาวเนาะบ่ทันได้ตั้งค่าดาว เอ่อ ส่งคลิป พยายามส่งคลิปสั้นสอง สองคลิป ช่อง Reels สองคลิป คลิปยาว ส่งช่องคุณคิดอะไรอยู่ คือหน้า Facebook เฮานั่นล่ะ แล้วก็ คันบ่ทันได้ตั้งค่าดาวก็ส่งคลิปไปเรื่อยๆพี่น้อง ส่งคลิปไปประมาณเดือนสองเดือน เต็มที่ เดี๋ยวก็ได้ตั้งค่าดาว เพราะว่าซุมื้อนี้ตั้งค่าดาว คนติดตามเขาเอาแค่ห้าร้อยบ่บ่คือรุ่นเก่ารุ่นเก่านี่ประมาณพันหนึ่ง รุ่นนี้ห้าร้อยคนก็ได้ตั้งค่าดาวแล้ว ส่งคลิปหาคอนเทนต์ดีๆ หาวิวดีๆเด้อ บางคนบ่ต้องได้ลงคลิปหลาย ถ้าคลิปปังสองคลิปสามคลิปก็ได้ตั้งค่าดาว ได้โฆษณาพร้อม คัน เอ ไอ เพิ่นดันเด้ มันอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ เอ ไอ เนาะ อ่า แล้วก็ยอดผู้ติดตาม ยอดผู้ติดตามนี่บ่ยากเด้อพี่น้อง คันคลิปเฮาปัง <coughs> คลิปเฮาปัง คลิปเฮาดัง เดี๋ยวคนก็เข้ามาเบิ่ง ผู้ใดก็อยากเบิ่ง ผู้ใดก็อยากติดตาม แล้วก็เข้าไปกด เข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ เข้าไป เข้าไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าซะก่อน เบิ่งให้มันจบ ถ้าบ่จบก็ผิด ผิดกฎของ Reels เด้ ไปเบิ่งคลิปให้มันจบ แล้วก็ไปกดถูกใจ กดคอมเมนต์ให้เขาเจ้า กดแชร์พร้อม แล้วก็จั่งไปกดเอาติดตาม เฮาก็สิได้ผู้ติดตาม เขาก็สิกลับมาเบิ่งคลิปเฮา มันก็สิได้แบบว่าทั้งสองฝ่าย ได้ผู้ติดตามพร้อม ได้ ได้คนมาเบิ่งคลิปเฮาพร้อม เฮ็ดจั่งซี้ ใหม่ๆ อย่า อย่าฟ้าวไปกดรัวๆเด้ กดได้สักห้าคนแล้วก็เว้นซะก่อนแล้วไปกดใหม่ อย่า อย่า อย่ากดติดตามกันรัวๆ เดี๋ยวสิซีซันหมดอายุ คือเขาสิปิดกั้นเฮาเนาะ ไอ้ Facebook สิปิดกั้นคันเฮาไปกดรัวๆ บัดนี้คันอยากได้ผู้ติดตาม ผู้ติดตามเด้อพี่น้อง กดเอามื้อละร้อยก็ได้ ผู้ใดอยากได้ อยู่หน้าเฟซของเฮานี่ล่ะ อยู่หน้าเฟซของเฮา แต่ว่า ไปกดเพิ่มเพื่อนซะก่อน ไปกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็สิมีเพื่อนมาติดตามเฮาเอง อยู่หน้าเฟซเฮาแหละ กดคำว่าเพื่อนซะก่อน ตอนแรกก็สิเป็น เฮาเฮาไปกดเพิ่มเพื่อน แล้วก็เขาก็สิมาติดตามเฮาโดยอัตโนมัติ ตะกี้ข้อยบ่รู้ พอมาตอนหลังนี่ข้อยรู้ คนติดตามอยู่นี่ของข้อยน่ะ ก็บ่ทันได้ถึงหมื่นดอก ก็ประมาณหกพันกว่า หกพันกว่า หกพันกว่านี่จักเดือนเนาะ เอ่อ กรกฎาสิงหากันยา สองเดือนกว่า พี่น้อง ได้หกพันกว่า ผู้ติดตาม ผู้ติดตามหลายอยู่ของข้อย แต่ว่า โฆษณา โฆษณาก็ได้รอตั้งค่าพี่น้อง ตั้งค่าดาวบ่ยากเดะ ตั้งค่าดาวบ่ยาก แต่ขั้นตอนที่เราสิได้ได้โฆษณานี่มันต้องรอตั้งค่าอยู่ รอตั้งค่าก่อน แต่กี้มันบ่ยาก เดี๋ยวนี้มันยากพี่น้อง ยาก ญ้อนหยังติ คนเข้ามาหลาย คนเข้ามาทำคลิปหลาย แล้วก็กฎเกณฑ์ก็เพิ่มขึ้นมา อีกอย่างหนึ่ง เขา คนที่เข้ามาใหม่บ่ทันได้รู้กฎเนาะ กฎ เอ่อ คันผู้ใดทำ ทำผิดกฎ กฎชุมชน ให้ไปล้างซะก่อนเด้อ ให้ไปลบออกซะก่อน เราไปเข้าไปเบิ่งหลังบ้านเราซะก่อน หลังบ้านเรานั่น เราเฮ็ดผิดกฎของ Facebook บ่ กฎของชุมชนน่ะ มีละเมิด คุกคาม การเมืองนี่บ่ได้เลย เพราะว่าอันนี้เจอกับเจ้าของ แค่แชร์ แชร์คลิป บ่แม่นคลิปดอก แชร์การเมืองให้หมู่เบิ่ง ให้หมู่เบิ่งซื่อซื่อ ก็ผิด บัดนี้ก็ ไปลบ ไปลบออก จั่งได้ตั้งค่าดาว บ่ซั้นบ่ได้ตั้งค่าดาวเดะพี่น้อง คันเจ้าบ่ไปลบ บ่ไปทำความสะอาด Facebook ให้มันสะอาดซะก่อน มัน ได้ ได้ยาก ได้ตั้งค่าดาวยาก เราไปเฮ็ด Facebook เราไปเฮ็ดให้มันสะอาดซะก่อนหลังบ้านเรา แล้วก็ กดเรียว กดเรียวก็บ่มีหยังมากมายหรอก คันผู้ใดละได้เงินแล้วก็อย่าไปแชร์ อย่าไปให้เบิ่งเขาเจ้าเบิ่งสลงสลิป เอ่อ จำนวนเงินอิหยังซี้ก็บ่ได้ เออ มันผิดกฎ ผิดกฎของอันนี้เขา อ่าผู้ใดได้เอ่อได้ตั้งค่าดาวแล้ว ให้เขาไปให้ไปกรอกรายละเอียด ให้มันได้อย่าเกินหกเดือน ถ้าเกินหกเดือน เจ้าเฮ็ดบ่ได้แล้วเฮ็ดบ่ได้ เขาก็สิคิดว่าบ่ไอ้นี่แล้ว Facebook ก็สิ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 ให้เจ้าเป็นโมฆะนะบ่ได้อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง คันผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคนอื่น ก็แชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง แชร์ให้คนอื่นเขาได้รับรู้รับไอ้ข่าวสารจากจากคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ กดคอมเมนต์กับกดได้ถูกใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย